พี่ชิว เมื่อไหร่จะถึงบ้าน
โอ้ยพี่คงถึงบ้านเย็นๆมืดๆอ่ะพอดีรถติดอ่ะ
อืม เดี๋ยวเจอกัน แค่นี้แหละ
ได้เวลาแกล้งพี่ชิวแล้ว
รับรองเหวอน้ำขิงแผนเป็นไงว่ามาสิ
แผนน่ะเหรอ ไม่รู้ดิ ไม่ใช่คนวางแผน นู่น คนวางแผนอยู่นู่น
ว่าไงเฮียแผนอะ
อืมไหนว่ามาสิ
แผนน่ะเหรอ นี่ไงแผน
อย่ามายุ่งกับพี่น้ำเขียวของเจ๊ แล้วสรุปแผนเป็นไงเนี่ย หัวเราะอยู่ได้
แผนก็คือ เอาพี่น้ำเขียวของเจ๊แหละ ไปหลอกพี่ชิว
เออจะเอาพี่น้ำเขียวของเจ๊ได้นะไปหลอก ใครเขาจะกลัว ใช่ไหมแม่
แม่ไงกลัว
น้องก็กลัว เมื่อคืนน้องเห็นพี่น้ำเขียวของเจ๊นั่งอยู่นี่ ตกใจแทบตาย
เอาเหรอ ตกใจด้วยเหรอโหแม่กับน้องอ่ะขวัญอ่อน ดูดิ พี่น้ำเขียวอ่ะออกจะหล่อเหลา ไงหน้าเหมือนกันเลย แล้วสรุปแผนเอาไง
แผนอะไม่ได้มีอะไรเยอะเลย แค่เอาพี่น้ำเขียวของเจ๊อะไปวางไว้เฉยอะคนก็ตกใจหมดแล้ว จุดแรกที่เราจะหลอกพี่ชิวอะตรงนี้เลย
เอาไว้ตรงเนี้ยแล้วจะตกใจเหรอ
แม่นี่แหละตกใจถ้าเห็นน่ะ
น้องก็ตกใจ ดูหน้าพี่น้ำเขียวของเจ๊ดิ
แล้วพอพี่ชิวตกใจใช่ปะเราอะก็เอาพี่น้ำเขียวหลบ แล้วก็เปลี่ยนที่ พี่ชิวเห็นแล้ว ตกใจแล้ว ไป เปลี่ยนที่ และนี่คือจุดที่สองที่เราจะหลอกพี่ชิว พอพี่ชิวเดินมา เราอะจะดึงดูดพี่ชิวโดยการที่โยนหินใส่พี่ชิว เพื่อให้พี่ชิวอะหันมามอง
อ๋อ พอหันไปแล้วก็เห็นใช่ปะ
รับรองหลอน
เป็นน้อง น้องก็หลอน
อืม
พอหลอกตรงนี้เสร็จอะเราก็ไปจุดสุดท้าย ตามมา
เอามาไว้ตรงนี้แล้วพี่ชิวจะเจอเหรอ
ใช่
ใช่
อ้าวพอพี่ชิวอะเจอเหตุการณ์เนี้ยก็จะลนลานหาคนไปทั่ว
แม่ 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 เอ้า แม่
พอหาไม่เจอก็จะเข้ามาในออฟฟิศ
แม่จ๋า แม่ทุกคน
เอ้า แล้วก็เห็นแบบนี้ ก็คิดว่าเป็นคนพอเปิดมา แบบนี้ชัวร์
พี่เรียกไม่ได้ยินหรือไง
โอ้โหพอจะวางแผน
เราจะเห็นภาพเลย
เชื่อดิ มันต้องเป็นเหมือนที่หนูเล่าแน่ หนูอะรู้จักพี่ชิวดี
โอ้ยกว่าจะถึงบ้าน รถยังติดเลยวันเนี้ย หิวก็หิว วันนี้แม่ทำอะไรกินอะรีบไปดูดีกว่า ทำไมรู้สึก เหมือนมีพลังงานบางอย่างกำลังจ้องมองอยู่เลย ตัวอะไรวะ
พี่ชิวเห็นแล้วตกใจแล้วไปเปลี่ยนที่
เอ้า หายไปไหนแล้ววะ บ้า ตาฝาดอีกแล้วเหรอ โอ้สงสัยจะนั่งรถนานไปเลยเพีย ช่วงนี้ยิ่งดูหนังผีบ่อยด้วยภาพไปติดตา โอ้ตัวอะไรไม่รู้หน้าอย่างหลอนเลย กลับบ้านไปกินข้าวดีกว่า อืม ทำไมช่วงนี้เห็นแต่ภาพหลอนเนี่ย
ชีต้าพี่ชิวมาแล้วเอาหินโยนเร็ว
สงสัยจะดูหนังผีเยอะไป อุ้ยลบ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  ใครโยนหินมาเนี่ย ตาตาไม่ฝาดละ ชัดชัดเลย ตัวอะไรวะเนี่ย แม่ แม่ แม่อยู่ไหน แม่ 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 เอ้าแม่ไม่อยู่ ไปไหนกันหมดเนี่ย แม่ แม่จ๋า แม่ทุกคน เอ้าหายไปไหนหมดเนี่ย เอ้าชีต้า แล้วแม่น้ำขิงชีต้าหายไปไหนหมดอะน้องพี่ตะโกนลั่นบ้านไม่เห็นมีใครขานรับพี่เลย เอ้าเงียบ โหน้องหูหนวกเลยไงเนี่ย พี่เรียกไม่ได้ยินหรือไง ไอตัวนี้อีกแล้วตัวแล้วเนี่ย ตัวแล้ววะเนี่ยเจออยู่ทุกที่เลย หัวเราะอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ อ๋อรู้ละ รวมหัวแกล้งพี่กันใช่ปะ
ไงหลอนนะดิ
เขาบอกแล้วเป็นไง
พี่ก็ว่าละไอตัวเนี้ยมันตามหลอกหลอนพี่ตั้งแต่เข้าบ้านละ โอ้โห ใคร ของแค่ โห หน้ายังหลอนเลยอะ
นี่ ใช่ของเขาเองพี่น้ำเขียวเพื่อนใหม่เขา
โอ้โห น้ำเขียวเออเขียวสมชื่อเลยน้ำเขียวน้ำขิง เออน่าเกลียดเหมือนกันเลยเอาไปเลย
เฮ้ยโอ้พี่ชิวอย่ามาทำพี่น้ำเขียวของเขารุนแรงนะโอ้โหดูดิหัวยุ่งเหมือนอุ้ย หลุดเลย
โอ้โหพี่กลับบ้านมาทีไรลมหัวแกล้งพี่ทุกทีเลยใครใครเป็นคนคิด
เขาเองอ่ะ
อืม ชิต้าประกาศสงครามกับพี่เหรอ ได้ ทุกคนครับผมโดนลมหัวแกล้งแล้วแต่ไม่ต้องห่วงนะ ผมอะเอาคืนแน่ ไหน เอาไอ้ น้ำขงน้ำเขียวมาดูหน่อยดิ โอ้โห เออน่าเกลียดอะขิงกล้าซื้อมาได้ไงเนี่ย